กัมพูชานะคะ พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระนโรดม สีหนุ พระวรราชบิดาของกษัตริย์แห่งกัมพูชานั้น เสร็จสิ้นลงอย่างสมพระเกียรติ ท่ามกลางความอาลัยของชาวกัมพูชานะคะ ติดตามจากคุณจิรชตาเอี่ยมรัศมีรายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาค่ะ
พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระนโรดม สีหมุนีในวันนี้ มีแขกรับเชิญเข้าร่วมพระราชพิธีมากกว่า สามร้อย คน ทั้งผู้แทนรัฐบาลรวม สิบห้า ประเทศ และองค์กรระหว่างประเทศ คณะทูตานุทูตและหน่วยงานราชการของต่างประเทศที่ประจำในกัมพูชา ร่วมในพระราชพิธี เช่นเจ้าฟ้าชายอากิชิโนะแห่งราชวงศ์ญี่ปุ่นนายเจียชิงหลิงประธานสภาที่ปรึกษาทางการเมืองแห่งชาติจีน รวมถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่เดินทางมาถึง โดยสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาให้การต้อนรับเมื่อช่วงเช้า นอกจากนี้ยังมีนายทองสิงห์ธรรมวงศ์นายกรัฐมนตรีลาว นายเหวียนตันสูงนายกรัฐมนตรีเวียดนามเป็นต้น ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของกองกำลัง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นาย โดยไม่เปิดให้ประชาชนเข้าในบริเวณลานหน้าพระบรมมหาราชวัง และรอบบริเวณพระเมรุ เนื่องจากมีบุคคลสำคัญเข้าร่วมจำนวนมาก
ព្រះបរមសព
พิธีการถวายพระเพลิงพระบรมศพเริ่มต้นพิธีสงฆ์ประมาณสิบเจ็ดนาฬิกา
ព្រះករុណា ព្រះបរម រតន កោដ្ឋ នៃយើង សង្ឃឹមថា
พระสงฆ์เก้าสิบ รูปสวดสัตตปกรณ์
នឹងមាន ថ្ងៃណា
สวดบังสุกุล
ឬពេលណាមួយ
พราหมณ์เป่าแตสัง
នឹង បានជួប
จากนั้นเวลา สิบแปด นาฬิกาที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จกรมพระนโรดมสีหมุนีและสมเด็จพระราชินีนโรดมมณีนาถ
ព្រះអដ្ឋរី ឥទ្ធ កុមារ ដើម្បីរំលាយ ព្រះបរមសព
พระวรราชมารดา
ព្រះករុណាព្រះបរម រតនកោដ្ឋ
พระราชทานเพลิงพระศพ
ទៅតាម ប្រពៃណី
ปืนใหญ่ยิงสลุดถวายพระเกียรติยศร้อยหนึ่งนัด ทหารกองเกียรติยศ เป่าแตรถวายพระเกียรติประชาชนทั้งชาวกัมพูชา ชาวต่างชาติและนักท่องเที่ยว ยืนสงบนิ่งถวายความอาลัยแก่พระบาทสมเด็จพระนโรดม สีหนุเป็นเวลาหนึ่งนาที ขณะที่นักโทษ สี่ร้อย คนได้รับอิสรภาพในเวลาดังกล่าว
ធី ច្រើន
ศาสตราจารย์เปรียบจันมาลา อาจารย์วิชาอารยธรรมเขมร
មាន ពេល ភ្ញៀវហ្នឹង ចាប់ពី ម៉ោងបីទៅ គេ នឹង
มหาวิทยาลัยพรหมเมินวิจักรศิลปะ ที่มีส่วนช่วยในการก่อสร้างและตกแต่งพระเมรุ
រៀបចំ
บอกกับทีมข่าวไทย พี บี เอสว่า
វិញខ្លះ ដើម្បីទុក
พิธีในวันนี้มีรูปแบบที่ปฏิบัติมาแต่อดีตและพระราชพิธีลอยพระสรีรางคารจะมีขึ้นในช่วงเช้า
ម៉ោងប្រហែលជាប្រាំមួយនឹងព្រះរាជពិធីថ្វាយ
ศาสตราจารย์เปรียบบอกว่าพระศพจะอยู่ที่พระเมรุตลอดทั้งคืนและรุ่งเช้าวันพรุ่งนี้ก็จะมีการนำพระพุทธมนต์น้ำสกุลคีรีหรือน้ำอบพรมพระอัฐิ
ព្រះករុណាជា អង្គម្ចាស់ ជា លើកដំបូង ព្រះបាទ សម្ដេច ព្រះបរមនាថ នរោត្តម សីហមុនី ម្ដាយ ខ្មែរ កំពុងមានវត្ត មាន
จากนั้นจะแห่พระสรีรางคารไปยังบริเวณจตุรมุขริมน้ำแล้วลอยพระสรีรางคารในแม่น้ำโขง
គង់ ដើម្បី ឲ្យ
แม้ประชาชนทั่วไปจะไม่มีโอกาสถวายความอาลัยในช่วงพระราชพิธี แต่เมื่อช่วงเช้าก็เปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้ามาถวายความอาลัยที่หน้าพระบรมมหาราชวัง พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระนโรดม สีหนุ งดงามสมพระเกียรติของอดีตพระมหากษัตริย์ที่เป็นที่รักยิ่งของชาวกัมพูชาค่ะซึ่งหลังจากนี้ชาวกัมพูชาจะเรียกขานพระนามของพระบาทสมเด็จพระนโรดม สีหนุ พระวรราชบิดาว่าเป็นพระบรมรัตนโกศซึ่งแม้ว่านามเรียกขานของพระองค์จะเปลี่ยนแปลงไปแต่สิ่งหนึ่งที่จะไม่เปลี่ยนและได้จารึกลงในประวัติศาสตร์นั่นก็คือความมีพระอัจฉริยภาพและความเป็นผู้นำของพระองค์ที่นำพาให้กัมพูชาพ้นจากการเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสรวมถึงความมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประสบนิกรชาวกัมพูชา จิรชาตาเอี่ยมรัศมีรายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา